สบายดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะภายภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซ่องชะนีป่าบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ๋ยมีแสงแดดขยิบขยับเนาะอากาศก็หนาวคือเก่า <coughs> เมื่อนี้เฮาสิพาพี่น้องรีวิวในเฮือนในซ่านนี่แหละพี่น้องเอ๋ยรีวิวพ่อใหญ่จ่อยแม่ใหญ่จื้นเพิ่นกำลังเฮ็ดมันบ่มีคนพิเศษมาเฮ็ดซอยพี่น้องเอ๋ยลูกเขยปล่อยมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าไผเป็นลูกเขยปล่อยพ่อใหญ่จ่อย
ตับต่ำ
สบายดีป้าลุงเนี่ยไรเนยอันเนยหลินห้องของกันหน่อยบ่ลูกอ่าสบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง
ข้างนอกข้างนอก
สบายดีป้าลุงพ่นน่ะเออโอ้เฮามาทางหลังพี่น้องว่าซุเพิ่นเฮ็ดหยังกันเนาะบ่าวใต้เพิ่นก็ซอยพันมันซอยแม่ใหญ่จื้นพี่น้อง
สบายดีป่าลุงมาคนบ้านน้ำนองตี้เด้อ
ซอยกัน แล้วก็น้องชายน้องชายพ่อใหญ่จ่อยได้นี่นะพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
นี่ว่าตายเฮา อันนี้สิใส่หมวกนี่คือน้องชายพ่อใหญ่จ่อย คือกันกับพ่อใหญ่จ่อยบ่พี่น้อง กาสิพลาหูหน่อยจักหน่อยหูเพิ่นก็สิบ่ค่อยได้ยิน เพิ่นเป็นมาแต่แต่เกิดพุ่นพอเป็นมาแต่เกิดเพิ่นบ่หูบ่ได้ยินน่ะ หูบ่ค่อยปานใดพี่น้อง คันเว้าดังอะสิได้ยินอยู่คันเว้าค่อยเพิ่นหั้นบ่จักซ้ำ
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
พออย่าใส่เต็มแล้วมันเหี่ยน่ะใส่ไปทีละหน่อยมันน่ะเหี่ยจากๆลง
สวัสดีพี่น้องโอ้พญาจอยผลมัน น้ำมัน
นี่กำลังงานพร้อมเพรียงกันพี่น้อง กำลังพร้อมเพรียงกันสับมันพ่อใหญ่จ้อยกับคนออกไปตากนำ บ่าวตายกับผู้พี่น้อง ซอยเวียกโทษพันแห่งคือ
เนี่ย
มันแม่นอยู่บ่มีแต่มินแก้มมึงเนาะค่ะ
เออแมน
เออมันจื้อเนาะ อันนี้มันจื้อได้
เอ้ย
เพิ่นมักคือหยังนี่
รถต้องเหียนอยู่ทางหลัง
เฮ้ยย่างตำไม้ซะเมื่อกี้นี่นะ
แห้งกี่กว่าดามล้อ
ต่อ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 ต้องมีสักก่อน
<laughs> เต้นดองๆซะ
แห้งกี่กว่าดามล้อ
แม่นโพดแม่ใหญ่จ้อยแม่ใหญ่จื้น
ตัวอย่างตัวอย่าง
แปดโมงครึ่งจังหันน่ะ
แปดโมงแล้ว
แปดโมงครึ่ง
พี่น้องซอยเวียกซอยงานกันแซวๆอยู่
น้ำมัน ฮะ งัวงัวทางหลังนะงัวนะ
งัวห้าโมงเลย ไปลงเลยก็ถ่ายรอนี่แหละ
สำเภาถ่าน เพิ่นสูบยานะพี่น้องน้องพ่อใหญ่จ่อย โอ้ เพิ่นมาลิ้นนำแต่เช้า
ดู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 
บ่าวตายเพิ่นก็มาตั้งแต่เมื่อวานแม่นบ่บ่าวตาย
มาแต่เมื่อคืนนี่
มื้อนี้เมื่อบ่มื้อนี้
แม่นะ
อ่ามื้อนี้เพิ่นสิเมื่อ
อันนี้เขา
ปีหน้าเลยเด้เนาะ
เขาจะเดินทางกลับบ้านก่อนของพี่น้อง
แม่นปีนี้ก็ปีใหม่แล้ว เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ เพิ่นมาปีใหม่อยู่บ้านเฮาเมื่อคืนพี่น้องต้อนรับปีใหม่ หากบ่ได้อะหยัง โอ้เมื่อบ้านเจสายพุ่นล่ะพี่น้อง
เขาก็นึกว่าสิมาเอ่อแบบว่า <laughs> มาหาบัดบ่เห็น
<laughs> บ่ตายนำไปอีกวะ ต้องหาตัว ตัวไม่อยู่คงที่
นี่มันเลย
ตัวอยู่เรื่อยๆพี่น้อง <coughs> อืม พ่อใหญ่จ่อยพันได้หลายอีกเนาะเมื่อคืนนี่เนาะ
ผักกับแม่มึงน่ะ
จนจนสิแล้วรถไถหนึ่งพี่น้องความเก่งป๊าดโต
เที่ยงคืน ตื่นจะตีห้านี่นอน
ซอยก็เฮ็ดม่ำๆๆๆพี่น้องเอ้ยน้องกิ๊กกี้ก็เก่งพู้ซอยเวียกงาน พ่อใหญ่ พอเป็นมันเพิ่นเนาะพออย่าเทอันอันละลายมันเหี่ย เพิ่นเฮ็ดซอยกัน แม่ใหญ่จื้นเพิ่นก็ลงจังหันวันซ้อนพี่น้องแต่เช้าโพดแม่กระต่ายังอะน่ะ เออก็คือแท้แม่ใหญ่จื้นน่ะเพิ่นลงวัดพี่น้อง ตื่นเช้ามาเพิ่นสิลงจังหันแม่ใหญ่จื้นโพด ไปแล้ว โอ้บ่ตายแล้วยำไวอีหลี ปกๆๆๆโลด
เฮ็ดอยู่นะ
เออ วิถีชีวิตยามอันประจำวันพี่น้องคันมีมันก็คือผักมันซอยกันแซวๆตื่นเช้ามาซอยเวียกซอยงานกันโป่งเป่งโป่งเป่งพี่น้องเอ้ย นี่ปีใหม่ปีเก่า ก็เฮาก็
ไม่กับผักมันคือเก่า
ก็พากันพักมันคือเก่าเนาะแต่ว่า แต่ว่าเปลี่ยนปีเปลี่ยนพศเนาะก็ขอให้แบบว่า สบายดีปีใหม่เด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
เอาบ่นะสิได้ลงพื้นที่ได้
เปลี่ยน เปลี่ยนพศใหม่ก็ขอให้เฮงๆรวยๆเด้อ มีแต่โชคแต่มานให้ร่ำให้รวย เงินไหลนองทองไหลโฮม
สบายดีพี่น้องให้มัน
เฮงๆ
มันมานี่แล้วพออยากจะไปหาเงินให้มันได้มานี่แหละ
ปังๆ
ปีใหม่แล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรง โรคให้มันให้ชนะโรคโควิดโควิดนี่หมอมันมีมันได้ศูนย์ไป
พานน้อยๆบ่ตายมันจั่งแห้งไวบ่
ฮะ
พานน้อยๆบ่มันจั่งแห้งไวหรือว่าแนวใด
น้อยได้ไปแปลง
อ๋อ มันจั่งแห้งไวบ่
แม่นแหละ
อืม ไปตากไปตากอีกจักแดด อีพ่อปูสาดอันปูอันอันนั้นอันเดียวนะแยงน่ะ
เอามาแล้วผมมีประตูใหม่
อืม
โอ้มาทางนี้พลิกไว้
ปูหลายๆอันแหน่ของแยงเราก็มี มันบ่แห้งง่ายนะ คันมันหนาน่ะ <coughs> ใครดอกพี่น้องมันแดดแดดเดี๋ยวนี้ เมื่อวานนี่ก็บ่บ่แดดปานใดเมื่อวานนี่มีแต่ลม มื้อนี้สิคือสีแปร่งๆแหน่จักหน่อย
แล้ว
หรือว่าบ่ายๆก็สิ สิบ่แดดบ่หรือแนวใด กล้องเราก็เป็นวูบๆวาบๆพี่น้องเอ้ย คันสิไปออกใหม่ก็ยังบ่มีเงินตอนนี้ ก็ทนไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ
อ่าไว้ดีกว่า
แต่เก่าก็คือบ่ได้วูบๆวาบๆปานนี้พี่น้องเอ้ยแบบว่าเราใช้งานหลายคือว่าล่ะเนาะ
อืม
เราถ่ายคลิปอยู่คุมื้อคุมื้อแบบใช้งานสะสมหลาย ก็อันนี้ก็เป็นปีแล้วนะพี่น้องกล้องเราตัวนี้ปีปลายแล้ว ใช้มาน่ะ มันก็เลยวูบๆวาบๆบัดนี้
ถือ
<coughs> เดี๋ยวเบิ่งกล้องดูหาทุกคน อืม
อ้าว
ไป พ่อใหญ่จ่อยสบายดีตลอดเลยพี่น้อง สบายดีท่านผู้ชม โอ้อันน่ะเก็บแต่อยู่ในหั้นเนาะอันน่ะเนาะบ่ได้เก็บหนีไปไสเลยเนาะ ถือกันสองคนพุ่นน่ะน้องแก้มบุ๋ม
อ่าเล็บยาวว่าเขาเล็บนะ
สามอันต่ออันหนึ่งเลยต่อเทื่อหนึ่งเลยโอ้ ไผมันตายวะ <laughs>
มันนะมาของมันนะมาพี่ เอามาพี่มันนะ มันมาพี่พี่ตัด
ใส่อีกใส่อีก
แม่น เฮ็ดได้ได้เอาให้
พี่น้อง
<laughs>
มีการใส่อยู่นะจ๊ะ
น้องนัดก็มาพันคือกันพี่น้อง
เว้ยมาอยู่ใกล้ก็บ่ได้บ่
<laughs> แม่น ระวังเอามือซะเด้อแต่ว่าเคินว่าหยังหั้นนะ
ตอนนี้กำลังพันพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ถ้าผมบอกผมโปกนี่บ่แม่น
โอ๊ย อยู่
ว่าให้นะพี่น้อง
แล้วอยู่คนละโซนเนาะอันนี้น่ะเฮาเฮาแลกล้องเฮาล่ะมันบ่ถึง
ฮะ
กล้องเฮาล่ะมันบ่ถึงอยู่คนละโซน
อย่างเงี้ยมาอยู่ใกล้เพิ่นก็ให้เด้พี่น้องเอ้ย
บ่
เพิ่นก็ซัก
อืม
บ่ต้องมาหามเคียงให้ก็สิให้กันมานี่
อืม พี่มาพันอยู่พี่
ต้องหามเคียงให้กันยังไง
มาพันนำกันพี่
ถ้าผมผมปกในโมเมนต์ห้าได้ป่ะพี่น้อง
<laughs>
มันมันพันไวมันจึงแล้วไว
แม่น พันไวจังแล้วไวพะนะ
มาพันที่ละซองเลย
โพด โพด โอ้โยย้ายมาเองนะคะ เออว่า
ง่ายเองเลยจ้า
อืม อือฮึเอาตังให้กันนั่งอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ยทีนี้ปากกระเทียมมาเซลอยู่
เซลหั้นแหละเนาะ
มึงดูพี่น้อง วิธีพันมันของมัน
<laughs> แล้ววันไหนมันจะแห้ง
ทราบทราบเกษตรกรเบิ่งเขาเลยพี่น้อง
แล้ววันไหนมันจะแห้งคะ ต้องพันบางๆ
ประมาณเดือนหนึ่งพี่น้องไอ้แห้งแน่นอน แห้งแน่นอนประมาณเดือนหนึ่ง
ให้ได้อันหนึ่งอยู่ทางอันน่ะนะ ทางเมอนั่นแหละ
อันนี้อันนี้อันนี้ของบาไทยอันนี้ของ
<laughs>
คนคนจ่อยกับคนบ่จ่อยนี่เบิ่งได้พี่น้อง
แม่นบ่
ต่างกันได้ผักต่างกันได้
<laughs>
อุ้ย บอกวิธีการผักอะนะ
พันเข้าไปค่ะซอยพ่อใหญ่จ่อย ตื่นเช้ามา ต้องมานั่งพันมันก่อนพี่น้องเอ้ยก่อนสิได้ไปทางอื่น โอ้โห <coughs> บรรยากาศกับมื้อนี้ก็คือสิแดดอยู่พี่น้องเอ้ยแดด เห็นตะเวนเสียงแจ้งอยู่หากอากาศยังหนาวคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เฮาก็สิขออำลาพาจากแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าฝากให้กำลังใจชะนีป่าให้เด้อพี่น้อง เฮาสิกล่าวคำว่าสบายดี
ไปดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง